ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่มาที่ไปของโครงการนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตึกนี้เนี่ยจะเป็นตึกเวอร์ชั่นที่ 3 ที่เรา ดีไซน์และ develop มา โรงเรียนบ่อเกลือ ซึ่งเป็นหอพัก นักเรียน 84 คนเนี่ยขาดที่พักสำหรับนักเรียนที่อยู่บ้านไกลนะคะ นักเรียนบ้านไกลเขาต้องการหอ แล้วโรงเรียนนี้ขยายตัวมีนักเรียนอยู่ 500 กว่าคน แล้วก็นักเรียนหญิงเนี่ยจะมีเยอะ ดังนั้นเนี่ย ทางผอโรงเรียนก็ได้ ทูลให้ทางสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ขาด ก็ได้รับพระกรุณาในการที่จะ สนับสนุนเรื่องงบประมาณในการออกแบบก่อสร้าง แล้วก็คุมงานหอพักที่นี่นะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของอาคารนี้เนี่ยในฐานะที่ว่ามันอยู่ที่เชิงเขาไม่ใช่เชิงเขาบนเขาเลยนะคะ สูงดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่ทำอะไรที่เป็นระบบ modular เนี่ยจะทำให้การก่อสร้างเร็ว วัสดุก่อสร้างที่เนี่ยพวกปูนทรายอิฐเนี่ยแพงเนื่องจากว่าจะต้องขนใส่รถแล้วก็ขึ้นเขามาเนี่ยจะมีราคาแพงเราก็เลยได้เลือกโครงสร้างเบานะคะก็คือเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็เป็น modular system นะคะ การออกแบบเพื่อ ความอยู่สบายนะคะแล้วก็ ในฐานะที่ตรงเนี้ยเป็นหอพักสำหรับนักเรียนเราก็อยากจะให้เป็น สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ได้อยู่กับมันได้นะคะเป็นการออกแบบเหมือน building as a teacher ตึกที่เป็นเหมือนคุณครูนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเราจึงได้ คิดเรื่องของการดีไซน์คอนเซปต์แต่ว่าก่อนมาถึงคอนเซปต์เราก็ต้องเลือกที่ตั้งก่อน ว่าที่ตั้งเนี่ยมันก็จะต้องเรียกว่า ไม่รบกวน สภาพแวดล้อมและ ระบบนิเวศนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเนื่องจากว่าจังหวัดน่านตรงบ่อเกลือเนี่ยก็อยู่ในอาณาบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำให้อาคารปลอดภัยนะคะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตั้งอยู่ที่มันไม่ชันมาก
เราพยายามที่จะ ใช้ sustainability design เราใช้ลักษณะการออกแบบให้เข้ากับธรรมชาติ เรารู้ว่าที่น่านเนี่ยในต่างจังหวัดเนี่ยมักจะมีปัญหาโดยเฉพาะการเรียนการสอนเนี่ยคือเรื่องไฟฟ้านะครับ ก็เราก็พยายามที่ integrate ไอตัวพลังงานทดแทน โดยเฉพาะเรื่อง พลังงานจากแสงอาทิตย์ เข้ามาตั้งแต่ต้นเลย จะเห็นว่าทิศใต้เนี่ยเราหันอาคารรับแดดเลย ก็จะมีการติดตั้งไอ้โซลาร์เซลล์ขนาด 10 กิโลวัตต์กำลังคิดว่าพลังกำลังบอกโรงเรียนว่าให้เปลี่ยน behavior การใช้อาคารในลักษณะที่ว่ากลางวันที่มีแดดเนี่ยก็ควรจะมีการใช้พลังงานไฟฟ้าตอนนั้น กลางคืนเราก็มีแบตเตอรี่ backup เพื่อจะใช้สำหรับงานแสงสว่างนะทั่วไป นอกจากเรื่องไฟฟ้าก็จะมีเรื่องน้ำจะเห็นว่า วัสดุที่เราใช้ทำหลังคา คือเราเห็นว่าหลังคาเหล็กเนี่ย หนึ่งมันมี insulation ก็กันความร้อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ไว ส่วนพวก ไอ้ลอนคู่หรือกระเบื้องว่าวเนี่ยมันก็ ต้องมาบุ insulation อีกครั้งหนึ่งก็เสียเวลา ก็เลยใช้หลังคาเหล็ก แล้วก็มีการออกแบบการกักเก็บน้ำฝน แผ่นสำเร็จรูปในการที่จะแผ่นยิปซัมที่จะใช้กรุผนังภายนอกอาคารก็ได้รับการสนับสนุนจากแซง-โกแบ็งนะครับก็เราก็มองเห็นว่ามันประหยัดเวลาในการก่อสร้าง แล้วก็ ทำให้ ตึกเราเนี่ย sustainable เรื่องแผ่นดินไหวการขนย้ายสิ่ง วัสดุก่อสร้างที่มีน้ำหนักมากขึ้นมาบนภูเขา
แล้วก็เรื่องของการกำจัดขยะจากการก่อสร้าง ซึ่งเราพยายามเลือกวัสดุและวิธีการที่จะทำให้ มีของเหลือจากการก่อสร้างน้อยที่สุด เป็นมิตรต่สิ่งแวดล้อมมากที่สุด ประหยัดพลังงาน อยู่ได้ด้วยตัวเอง หลับสบาย อากาศดี ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป เสียงเนี่ยเงียบเงียบสงบในการเรียนและการพักผ่อนนอนหลับค่ะ โอเค อันดับแรกก็คือการวางทิศทางอาคารนะคะ ซึ่งจังหวัดน่านเนี่ยเราก็วิเคราะห์มาก่อนว่าที่นี่เนี่ยมีแดดอยู่มากพอสมควร แต่ว่าในหน้าหนาวอากาศหนาว หน้าร้อนก็ ไม่ร้อนมาก แต่ว่ามีฝนตกเยอะ พอฝนตกเยอะปุ๊บเนี่ยก็เลยมองว่าเราควรจะใช้ศักยภาพของแดดให้เยอะๆ ในการที่จะเวลาเด็กๆซักผ้าตากผ้าได้แห้ง แล้วก็ได้ลมธรรมชาติ เราก็เลยวางทิศทางอาคารที่มัน เรียกว่าขนานกับ contour สภาพ slope หรือความลาดชันของอาคารนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอการวางอาคารให้เรียกว่า cross ventilation นะคะ วางให้ตามแนวออกตกนะคะ เพื่อที่จะแล้วก็เราก็วางให้มันเหมาะกับ slope ของเราด้วยนะคะ เนื่องจากว่า มันจะได้ไม่มีความเสี่ยงต่อเรื่องของ landslide นะคะ หลังจากแผ่นดินไหวหรือไม่แผ่นดินไหวเองก็ตามเนี่ยคือหนึ่งเรื่องการวางอาคารที่ทางอาคารให้ลด solar radiation ทางทิศตะวันตกตะวันตกให้มากที่สุด แล้วก็ได้ขวางลมเพื่อได้ลมให้เยอะที่สุดเนี่ยเพราะว่าเรามองว่า ถ้าเราจะอยู่สบายเนี่ยอากาศที่จังหวัดน่านเนี่ยไม่ต้องเปิดแอร์ก็อยู่สบาย ดังนั้นเราก็เลยมองว่า ใช้ศักยภาพของธรรมชาติให้มากที่สุดในการได้ลมธรรมชาติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็น new normal ด้วยนะคะ อาคารเรียนอาคารหอพักของเราเนี่ยเราไม่ทำตึกที่มันลึกมาก เนื่องจากว่าเราต้องการแสงธรรมชาติจากด้านข้างเข้ามา ตอนกลางวันเนี่ยแสงก็จะเข้ามาจากทางหน้าต่างด้านข้างเต็มๆ โดยไม่มีความร้อนเลย มันก็จะเป็นการใช้ศักยภาพโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟในตอนกลางวันนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการใช้ชายคาของเรายื่นยาวก็จริง แต่ว่าตอนปลายของชายคาของอาคารเราเนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนตใสนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้ห้องเราเนี่ยมืด อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอากาศที่เนี่ยเย็นสบาย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าหนาวเนี่ยยังต้องการความอบอุ่นบ้างจากแดด ดังนั้นเนี่ยการมีหลังคาใสเนี่ยก็จะไม่ได้ทำให้เขาร้อนจนเกินไปในอากาศที่น่านนี่คือการใช้ศักยภาพของแสงธรรมชาติในอาคารนะคะ จริงๆแล้วการนำแสงธรรมชาติเข้ามาใช้เราก็มองถึงว่าเอ๊ะแล้วเราจะ สนับสนุนให้เด็กๆเนี่ยมีจิตสำนึกทางด้านเรื่องของ culture ได้อย่างไร เราก็เลยมีการ integrate ลายน้ำไหลที่ตรงเรียกว่าหน้าบันอาคารข้างบนนะคะ หน้าบันของอาคารเราเนี่ยเราก็จะเป็นกระจกที่เราพ่นทราย เพราะเราทราบว่า แดดเนี่ยจะมาตามแนวเกือบแนวนอนทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีกระจกที่เป็นหน้าบัน ถ้ามันเป็นกระจกใสๆเต็มๆเนี่ยมันจะร้อนมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทำการพ่นทรายหรือ frosted เข้าไป มันจะทำให้ลดแผ่รังสี เข้ามาในอาคาร แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังทำให้แสงและเงาอันสวยงามที่จะสื่อให้เห็นเรื่องของ การปลูกจิตสำนึกทางด้าน ผ้าน้ำไหลของจังหวัดน่านนะคะ ต่อไป strategy อย่างอื่นที่ทำให้อาคารนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมองถึงเรื่องของ โครงสร้างอาคารละกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เนี่ยแผ่นดินไหวเราจึงได้เลือกโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ โครงสร้างเหล็กเนี่ยมันจะมีการให้ตัวนะคะมันก็เป็น ที่เป็นจอยนะคะที่มันสามารถให้ตัวได้เวลาแผ่นดินไหว แล้วก็ อันนี้เนี่ยสามารถ prefab มาจากโรงงาน แล้วก็เอามาประกอบกันที่หน้างานนะคะเพื่อลดเรื่องของการขนส่งและเรื่องของเวลาในการประกอบนะคะ แล้วก็ระบบผนังเองก็ตามเนี่ยระบบผนังที่นี่เนี่ยเราก็ใช้ระบบผนัง ของบริษัทแซง-โกแบ็งนะคะซึ่งเป็นระบบผนังเบา แล้วก็ <coughs> ในผนังเนี่ยเราก็จะมีฉนวนนะคะซึ่ง ในการกันความร้อนแล้วก็ในการกันเสียงเข้าหรือออกอาคารนะคะ ซึ่งผนังของแซง-โกแบ็งเนี่ยก็จะมีข้อดีอย่างมาก ๆ ที่เป็นจิปซัมที่กันน้ำซึ่งเราก็หามานาน สมัยก่อนเราไม่สามารถหาได้ เพราะว่าจิปซัมเนี่ยใช้กับภายในเท่านั้น แล้วพอเรามาเจอ product นี้เนี่ยมันก็เป็น product ที่ใหม่ แล้วเราก็มองว่ามันกันน้ำได้นะคะ ก็เลยเอามาใช้แล้วก็เข้ากับ ธีมของโครงการคือเรื่องของเป็น modular แล้วก็ลด การสูญเสียทางด้านวัสดุ อันนี้เนี่ยข้อพิเศษสุดของมันก็คือว่า ซีเมนต์ที่เอาไว้ใช้ฉาบระหว่างรอยต่อหรือฉาบผิวเองก็ตามเนี่ยได้รับการคิดค้นที่สามารถมีความให้ตัวได้ นะคะ ซึ่งเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อโครงสร้างเหล็กมันมีการขยับมีการให้ตัวได้บ้าง ไม่ว่าจะเรื่องของอุณหภูมิ หรือไม่ก็เรื่องของการมีแผ่นดินไหวใกล้ๆนี้เองก็ตามเนี่ยมันก็จะลดอัตราการเกิดการ crack นะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่มีแผ่นดินไหวตึกแถวนี้เนี่ยก็จะมีความสูญเสียทางด้านการกระเทาะของปูนของผนังที่เป็นผนังระบบก่ออิฐฉาบปูนทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียแบบนั้น เนื่องจากว่า ของเราเนี่ยตั้งอยู่บนเขาซึ่งมีความลาดชัน ซึ่งถ้ามันมีความพังของผนังเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือการบำรุงรักษา ซึ่งการบำรุงรักษาอันนั้นเนี่ยจะสูง เพราะว่ามันต้องมานั่งตั้งร้านแล้วก็มาในที่ธุรกันดารดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามองในระยะยาวว่าเราควรจะให้อาคารนี้มันอยู่ได้อย่างยั่งยืนยาวๆ ก็เลยใช้ระบบโครงสร้างเบาแล้วก็ผนังเบา ของแซง-โกแบ็งอันนี้นะคะ
แผ่นยิปซัมโดยปกติที่เราใช้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่อยู่ในอาคาร ทีนี้ได้ยินว่าแซง-โกแบ็งเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ ในการเอายิปซัมเนี่ยมากรุไฟเบอร์กลาสแทนที่จะเป็นกระดาษเนี่ยแล้วสามารถใช้ภายนอกอาคารได้เนี่ยโอ้โหตอนแรก feeling แรกเนี่ยก็คิดว่าโอ้โหน่าสนใจมากเลยน่าจะเร็วรวดเร็วไม่ต้องมานั่ง ก่อฉาบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สนใจที่จะ มานำสินค้าตัวนี้มาใช้กับอาคารสิ่งที่แตกต่างก่อนแล้วกัน มันก็จะต้องมี detail การเก็บแผ่นโดยเฉพาะไอ้ตรงรอยตัดนะฮะเพราะว่าไอ้ไฟเบอร์กลาสเนี่ยมันอยู่เฉพาะหน้าหลังตรงขอบเนี่ยมันไม่มีเพราะงั้นก็ต้องมานั่งหาวิธีการก็คุยกับทีมงานของแซง-โกแบ็งหลายครั้งว่าจะเก็บแผ่นด้านล่างที่มัน เป็นชายตัดทำยังไง ก็ได้ solution มาเอาตัวอะไรนะอลูมิเนียมปอปามาปิด แล้วก็ฉาบเข้าไปให้เรียบร้อย นะครับก็พัฒนา detail ในหลายรูปแบบเช่นพัฒนา detail จากห้องที่แห้งห้องนอนมาที่corridor ที่เปียก จะต้องมีการกันชื้นยังไงมีการตั้ง curb ยังไง นะครับหรือจาก detail ห้องน้ำที่ด้านซ้ายด้านหนึ่งก็เปียกด้านอีกด้านหนึ่งเป็นห้อง ลานซักล้างคือเปียกกับเปียกจะต้องทำยังไงคือแผ่นเนี้ยเราใช้ทั้งภายนอก กรุเป็นภาษาเป็นผิวอาคารด้วยและ ใช้เป็นผนัง ในห้องน้ำด้วยนะใช้เป็นผนังในห้องกั้นอาบน้ำเลย นะครับ เรียกว่าใช้ประสิทธิภาพของแผ่นนี้มากมายภาพรวมมันก็ ทำงานได้เร็ว มันก็มีข้อดีเรื่องไอ้การกันเสียงนะครับที่ดีกว่าวัสดุก่อสร้างปกตินะครับเนี่ยใช้เป็นห้องนอนเนี่ยเงียบเลยเวลาปิดปกติเนี่ยคือ ปิดประตูปิดหน้าต่างนี่รู้สึกเงียบนะฮะกว่าห้องนอนทั่วไปที่เราทำคือรูรั่วมันน้อยนะครับตัวเวเบอร์ที่เขาใช้ในการฉาบผิวใน theory เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้พอสมควรเนี่ยก็น่าจะทำให้เกิดรอยร้าวกับอาคาร ได้ยากกว่าปกติไม่งั้นเนี่ยเราทำอาคารก่ออิฐถือปูนธรรมดามันจะเกิดรอยร้าวง่ายนะครับ
ระบบผนังของแซง-โกแบ็งเนี่ยข้อดีก็คือว่าก็จะมากับ ปูนที่ฉาบนะคะปูนที่ฉาบเนี่ยก็จะต้องเป็นของที่ดีไซน์สำหรับผนังยิปซัมของอันนี้เลยทีเดียว เนื่องจากว่า ปูนอันนี้เนี่ยมีความละเอียดนะคะแล้วก็มีความยืดหดตัวได้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วเวลาเมื่อเราฉาบลงไปบนผนังมันก็จะมีความเรียบเนียนนะคะมีความเรียบเนียนทำให้งานเนี่ยสวยงามแล้วก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องฉาบหลายชั้นมากนักหมายความว่าความหนาของเขาเนี่ยด้วยความหนาเนี่ย มันจะมีความแข็งแรงเนื่องจากว่ามันก็จะมีเรื่อง mesh fiber mesh อยู่ในการที่จะเกาะทำให้ผิวที่ฉาบเนี่ยเกาะอย่างดีแล้วก็เคลือบผิวอย่างดีแม้ว่าผนัง Gyproc X นี้เองก็ตามเนี่ยมันจะมีเรื่องของการกันน้ำแน่นอนเราก็ฉาบขึ้นไปอีกบางส่วนเพื่อทำให้ finish ผิวได้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เนียนแล้วก็ทำสีต่อไปให้เรียบร้อยซึ่งก็จะเป็นข้อดีอันหนึ่งที่เราพิจารณาเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเป็นระบบ ฉาบอย่างอื่นเนี่ยก็จะไม่เรียบเนียนสวยเท่าตรงนี้ค่ะ